ลงเลยลูกลงเลย ลง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ค่ะ มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ อาจกเอาเลย อุ้ยหุยหุยหุยนกนกหุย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  นกบินนกบิน มาลงมาลงมาเร็วเร็วเร็วมันห่อนเร็ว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  ลงมาอาบน้ำเร็วเร็วเร็ว แดดมันร้อนไปเดินทำไมตามขอบนั่นฮะ มาลงนี่แหมลงอ่างลงอ่างเร็วเร็วเร็วลง ลงเลย ลงเลย ลงมา ลงดีๆ ลงดีๆลูกลงดีๆ จอบบอนจอบบอนลงมา จอบบอนจอบบอนลงมา ลงมาแล้วก็นอนลงเลย นอนเลย กิน หูจักกินน้ำน้ำใสยางหูจักตักในคุกินเองกันแล้วพวด กินเลย มัมมัม อากาศร้อนๆมาอาบน้ำกับข้าวนะคะ อาบน้ำกันจ้า ตักดีๆ โอ้ <laughs> เอาถังเมลงไปหยัง เปียกน้ำแล้วคือขึ้น นอนลง เอาตักเอาในถังเลยเล่นเลย เอา ตัก อาม นั่นนั่นนั่น ถังความบุ่มมาแห้งเนาะ อย่าดันนะ พวด มีการขวนน้ำอีก มือตีน้ำปุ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  ตีน้ำก็ปุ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 น้ำเต็มถังเลยจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยตักได้บูบู โอ้ยเสียงนกเสียงนก เสียงนกบิน เฮ้ยเนาะ ตกใจหมดเลยนกนี่ เนาะ คนกำลังกินน้ำ ตาเหลือก เด็กน้อยตาเหลือก นี่ถังสีดำเลย น้ำเต็มอ่างเลยเลย แล้วยังน้ำมันห่อนติคือกวนเดี๋ยวเอาเป่าเป่าเป่า เอาตักเป่าตักเป่า เออ ตักเป่า เออ <laughs> ให้ตักเป่ากับตักเป่าได้อยู่ตัว ตักเป่าเป็นอยู่เด้ล่ะ ไปแล้วอาดลาดสิน เอาลักกี้ลักกี้มาลงน้ำเลย ลักกี้มานอนน้ำเลยลักกี้ กี้มานอนน้ำใบเข่าเลยใบเข่าบ่นอนดอกมาเลยมาเลย ตามไปแล้วเห็นเขาไปหาพ่อ เห็นพี่ลักกี้ไปหาพ่อตามไปแล้ว พ่อหนูนะพ่อหนูนะ พ่อหนูนะพี่ลักกี้ เอาจะปีนต้นไม้ไปไหน เด็กน้อยห่วงพ่อ เด็กน้อยห่วงพ่อย่านพี่ลักกี้เอาพ่อ ถูถูถู มีเด็กห่วงพ่อด้วย จ๊ะเอ๋พี่ลักกี้อยู่ฝั่งนี้ เออแพนด้าเออเลยแพนด้า เออแพนด้าเลยแพนด้าเออ เออ เออแพนด้าเอ้ย พี่กาแฟไปใส่วะ พี่กาแฟคือบ่มาน้ำหมู่ว่ะ เอาเรียกหาพี่กาแฟหน่อยเร็ว เรียกหาพี่กาแฟหน่อยพี่กาแฟไปไหน <laughs> ยืนกวมพอไว้เลย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อุ้ยอุ้ย หนูโตแล้วนะลูกเขาเอ้ย เขาเอ้ย แม่ตายว่างน้ำแล้ว
ไปอาบน้ำให้แม่ ไปตักน้ำเลย ไป ตักว่าดู ตักว่า
หาพี่ปีล่อ เย็นบ่ตาย เออ อาบน้ำเจ้าของเองเลย เออ ตักสามเทื่อหมดถัง มือใหญ่เนาะ เออ อาบดีๆ อาบดีๆ ถูก่อนคัน <laughs> ไหนทางนี้ทำอะไรนี่ แม่อาบน้ำหนูก็เล่นดินจ้า เออ ดินบ่ฮ้อนติ คือไปเล่น อาบน้ำแล้วมาปะแป้งเหรอ ฮะ อาบน้ำแล้วมาประแป้งจ้า ตัวดำไม่ได้หรอก ถ้าตัวดำๆ น่ะไม่ใช่หนู อันนี้มันต้องของแท้ ใบข้าวของแท้ หึ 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 เสียงลมไหม เออ เอา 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 โอ้ แม่ต่ายอาบเทื่อเดียวได้ฮอดลูกปัดเลย โอ้ย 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 โตของขาน้อง ลม ลม ไปเลย ไปอาบกับแม่เลย เออ ไปเลย ตามเลย ควายน้อยโตนสระ อื้อหือ เอา คือขึ้นมาเร็วแต่ โอ้ ปวดฉี่ แม่ต่ายปวดอึ โอ้ โอ้ เขาสิอึใส่หัว เออ เออ นั่น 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 ถืกมือบ่ <laughs> โป๊ะ เออ เออ <laughs> โอ้ ถืกหัวแท้นี่ ก่อนสุดท้ายโป๊ะ โอ้ แม่หลบหนีอยู่ แอะ แอะ ไปเล่นน้ำเขาเฮ็ดหยังนั่น ออกมา ออกมา ไปให้พ่อล้างมือเลย อี หน้าติดเลยนี่ อือ โชว์หน้าหน้า โชว์หน้าหน้าเลย หน้าติดอึเลย ไหนมาดูหน้าหน่อยสิ ไหน อี แม่อึใส่หัวหนู <laughs> ยะ อายะ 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 แม่อึใส่หัวหนูเลย ฮึด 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 อ่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่แม่ล้างหน้าออกให้แน่ แม่อึใส่ <laughs> บ๊ายบายจ้า